ลดริ้วรอย คืนผิวสวยดูดีเต่งตึงอย่างเป็นธรรมชาติ ใครอยากหน้าใส หน้าอ่อนเยาว์ หน้าตึงกระชับอยู่ตลอดเวลา และไม่ต้องการที่จะเสียเงินเยอะๆ ไปกับคลินิกเสริมศัลยกรรมความงาม เอาวิธีการกัวซาไปใช้ดู รับรองว่าได้ผลอย่างแน่นอน กัวซาคืออะไร กัวหมายถึงการกด ซาหมายถึงรอยแดงหรือผื่นแดง การกัวซาเป็นการใช้อุปกรณ์มากดหรือถูบริเวณร่างกาย เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ขับสารพิษ และเพื่อบรรเทาอาการปวด ซึ่งการทำกัวซายังสามารถทำตั้งแต่หัวจดเท้าได้เลย กัวซาที่กำลังสาธิตคือหินโรสควอตซ์สีชมพู ลักษณะเป็นสีชมพูอ่อนออกแนวใสๆหน่อยเป็นพาสเทลน่ารัก ว่ากันว่าหินโรสควอตซ์สีชมพูนี้เป็นหินแห่งความรัก ซึ่งในตัวหินจะมีธาตุไทเทเนียม มีเหล็ก มีแมงกานีส คุณสมบัติของหินประเภทนี้ก็คือจะช่วยในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอ ไม่หมองคล้ำ ไปถึงช่วยในการลดริ้วรอย ลดรอยเหี่ยวย่น ชุดกัวซาสามารถจิ้มในตะกร้าได้เลยค่ะ